กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมนะก็มีเกมใหม่ที่เป็น APK มาฝากอีกแล้วท่านแต่อันนี้นะฮะมันแปลกๆนะฮะ <laughs> ผมเล่นแล้วมีทั้งโหมดฟันดาบมีทั้งโหมดยิงปืนนะฮะมีหลายโหมดมากนะฮะก็น่าเล่นมากๆเหมือน Battlefield นะฮะ เหมือน Battlefield นะฮะไปยึดฐาน นะฮะไปยึดธงฝั่งตรงข้ามนะแล้วก็ อยู่รอดให้ได้จนกว่าเราจะชนะนะฮะก็เป็นแอคชั่นที่ลุยด่านได้มันมากนะฮะเดี๋ยวลองมาเล่นดูกันเลยนะ ก็อันนี้นำเสนอนะครับผม เล่นแล้วรู้สึกสนุกดีนะฮะ ก็เดี๋ยวรอให้มันว่าเราจะไปแบบ มันจะมีแบบนักรบโบราณนะฮะทหารที่ผมเล่นตะกี้นะฮะ มีรถถังด้วยปาระเบิดด้วยนะฮะค่อนข้างจะโอเคนี่มาละ อันนี้ผมเป็น sniper นะฮะนี่ จะไปยึดธงนะฮะ เนี่ยผม เหมือนจริงเลยนะเราต้องซูมด้วยนะผมเนี่ยผมก็ เดี๋ยวนะต้องซูมก่อนนะ เล่นในนี้มันยากหน่อยนะผม เนี่ย โอ้โหยิงวืดนะฮะ เปลี่ยนปืนได้ไหมเนี่ย ไม่ถนัดเลยว่ะ ถ้าปืนกลโอเคอยู่นะครับผม เรียบร้อยนะฮะ เนี่ยศัตรูจะมาไม่ขาดสายยึดธงยึดอะไรเงี้ย เหมือน Battlefield เลยนะฮะ เหมือนเกม Battlefield ที่ยึดฐานยึดอะไรอย่างเงี้ยนะผม <laughs> ไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนยังไงวะ อ๋อนี่ไง โธ่ใช้มีดเหรอ ผมเป็นหน่วยปืนเนี่ยจะเปลี่ยนยังไงไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆก็ลองเปลี่ยนดูนะ วิ ใครยิงเรา เนี่ยอยู่ๆเราก็ชนะเลยนะฮะง่ายๆเลยประมาณนี้ครับท่าน ขออภัยในความเชื่องช้าด้วยนะเล่นในนี้มันยากนะนี่ แล้วก็กดเข้าไปร่วมต่อสู้ใหม่นะฮะเดี๋ยวมันจะส่งเราไปหาเนี่ยอันนี้ก็เป็นซอมบี้แล้วผมรู้เลยเนี่ย หน้า Steam เป็นอะไรมันจะส่งให้เราไปอันนั้นแหละนะฮะ นี่ฮะนะดาบซามูไร เราอยู่ฝั่งแดงแล้วต้องไปฝั่งเขียวนะผมนู่นเอ้ยฝั่งน้ำเงินนะฮะไปเร็วตายก่อนเนี่ยมันเกมมันจบไวนะฮะมันจบในเพียงแค่4 นาทีเองนะครับผมเนี่ยเห็นไหม มีเวลาอยู่นะครับผม ไปลูก ขี่ม้านะฮะ ลุยเลยนะผมอย่ารอช้าเพราะว่ามันจบแค่4 นาทีนะครับผม นี่ไปยึดฐานก่อนนะผมโอ้โหแล้วซอมบี้เยอะขนาดนี้กูจะยึดยังไงวะเนี่ยโอ้โหมาผิดที่แล้วครับผม เพื่อนเรายังไม่มาเลยนะครับผม ผมขอไปยึด อันนี้ก่อนละกันยึดธง ยึดธงได้เปรียบนะฮะ เอ้ยลงจากไม้ยังไงวะ <laughs> โอ้โห ตามมากระบวนนะฮะไม่รู้จะลงจากไม้ยังไงด้วยท่านนะฮะ นี่ไง ลงจากไม้แล้วเข้าอันนี้โอ้โห โอ้โห ลงผิดชีวิตเปลี่ยน โอ้โหนินจานะฮะ เนี่ยก็เล่นมันอยู่นะแต่ไม่รู้ co-op กับเพื่อนได้หรือเปล่านะมันเป็นเหมือนเป็น bot เนาะไม่รู้ว่าจะ bot จริงหรือเปล่านะ โอ้โหขึ้นมาไม่ขาดสาย น่าเล่นไหมท่าน ไอเกมตอนปืนน่ะน่าเล่นนะฮะไอตอนเนี้ยไม่น่าเล่นแล้วนะฮะมาเยอะเกิน ดูดิเพื่อนเรามาช่วยแล้วครับผมแดงๆมาเต็มเลย ชัว ฟับนะฮะ เดี๋ยวผมหาที่ลงก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนนะผม โอ้โหเพียบเลย เนี่ยมีหน่วยกล้าหาญหน่วยกล้าตายมาเล่นกับเราด้วยนะฮะ ก็น่าจะเป็นออนไลน์แหละเพราะว่าเราหน้าห้องเรายังเข้ามาพร้อมกับคนอื่นเลยเนาะ เนี่ยถ้าเราตายเราก็จะรอนะฮะมันโหลดนะผม เนี่ยดูโฆษณาจะได้ของรางวัลด้วยนะ ไปเพื่อน ลุย ไม่รู้วิ่งอันไหนนะ ของผมมันไม่วิ่งอะท่าน เหลืออีก2 นาทีครับจะจบนะฮะ เกม มีทั้งหมดซามูไรนักรบโบราณนะอันนี้ฟันผีนะผม อันนี้ก็จะมีเพื่อนมาช่วยแหละนะ กระโปรงกระเป๋ามีอะไรนะผมเก็บได้นะฮะ เอ้ยไปทางนู้นทำไมโทรอยู่ตรงนี้นะฮะ วิ่งช้าว่ะ เกมมันดีนะแต่กราฟิกก็เนาะอย่างว่าเนาะแต่เกมมันทำดีนะแบบยึดธงอะไรเงี้ยครับผมมีหลายโหมดนะฮะค่อนข้างจะ ใครอยากลองมาลองนะผม เนี่ยเก็บของได้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหม แต่เราไม่มีอะไรให้เก็บนะอันนี้ เปลี่ยนอาวุธได้แต่ด่านนี้เป็นดาบซามูไรอย่างเดียวนะฮะ ฟันอย่างเดียวฟันนะฮะ ฟัน ฟัน ฟันนะฮะ เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน เอาดิ ผีแม่งมาไม่ใช่ <laughs> ผีแม่งมาเรื่อยๆนะผีดิบนะฮะ เสื้อเกราะนะตะกี้มีเสื้อเกราะเพื่อนเราตายแล้วนะฮะ ยึดฐานยังไงวะ <laughs> เหมือนมันมาเรื่อยๆอ่ะนะฮะ มันมีแต้มให้ดูด้วยว่าเราฟันไปเท่าไหร่แล้วด้วยนะฮะ เลือดของเราอยู่ข้างล่างนะฮะนี่ เอ้ยมาช่วยกูหน่อยดิ เอ้ยพวกน้องๆมามั่วด้วยแล้วมามั่วด้วยแล้ว โอ้โหผีแม่งก็ตามมาเต็มเลยครับผม นี่ฮะมั่วซอง มามั่วซองด้วยกัน ผมแพ้แล้วนะเหลือ26นาทีนะฮะ26วิ24วิเนี่ย ไม่ต้องไปแล้วเราน่าจะชนะได้นะ ถ้าแพ้ผีก็ไม่รู้ว่าไงเหมือนวอร์ซีเลยฉากนะฮะ เฮ้ยมีขี่รถถังด้วยโอ้โหมองไม่เห็นว่ะ เสียดายจะเอารถถังไปยิงผีสักหน่อยนะ ดูดิ ไม่ทันแล้วชนะแล้ว เรียบร้อย ประมาณนี้ครับแล้วเราก็พอจบแมตช์นี้เราก็ไปเล่นแมตช์ใหม่นะฮะอันนี้คือเป็นเกมมันอย่างเดียวนะแอคชั่นอย่างเดียวเพียวๆเลยนะ ไม่ได้สนโลกสนใจอะไรเลยนะ นี่อันนี้ไปโหมดอะไรอีกนะฮะ <laughs> นี่โหมดนี้นะ มันขึ้นเฮ้ยมันขึ้นบ้านยังไงวะ ดูดิ เนี่ยขึ้นมาขี่ม้าเจอนักรบด้วยนะ เรียบร้อย เอา เนี่ยโหมดเนี่ยมันกว่าผมว่านะ ลงจากม้าก่อน เนี่ยมีการโหลดกระสุนด้วยนะครับผม นี่โดน ถ้าเล่นในมือถือจะไวมากนะฮะโหมดนี้ ผมว่าโหมดนี้ภาพสวยสุดแล้วนะฮะโหมดผีดิบแม่งไม่ไหวอะ เราต้องไปยึดธงน้ำเงินใช่ไหม หรือธงแดงวะนี่ไง อย่ายิงมั่วนะกระสุนแม่งหมดนะผม ไม่ได้วะเราไม่ต้องซูมว่ะ โอ้โห ผมแม่งไปอยู่ผิดที่เปล่าวะ เราน่าจะเป็นธงน้ำเงินนะผมว่าเนี่ย เฮ้ยแล้วมันขึ้นไปได้ยังไงวะงง <laughs> ก็มันดีอยู่นะ เกมเขาก็ตั้งใจดีอะว่าเอ้ยทำแบบนี้แบบนี้น่าสนใจอะไรเงี้ย อ้าวกระสุนผมหมดแล้วนะไม่มีอะไรเหลือแล้ว เดี๋ยวจะปืนสั้นนะผม ยังยิงไม่ตายด้วยว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ตามจัง ปืนสั้นก็หมดแล้วครับผม เอาระเบิดไปกินแล้วกัน ตายคู่แม่งเลย <laughs> นอนแบบขาถ่างด้วยนะ นะมี texture ต้นไม้อยู่นะ มันมาไม่ขาดสายเราอะธงน้ำเงินเนี่ยฝั่งนั้นอะธงแดง กระสุนก็มีจำกัดด้วยนะฮะ ผมไปอยู่ตรงนี้ อ้าวมาใกล้ๆกูเลยอันนี้ อันนี้ผมเป็นปืนกลนะครับผมตอนนี้เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ ได้เลยลบแบบโบราณ ไอ้เหี้ยธนูปักหัวด้วย เฮ้ย สวยงาม เฮ้ยรถถังมาโธ่ บ้าบอรถถังมาลุยกับผมโธ่ดูดิ ตายกูตาย อย่าอยู่เลยรถถัง เอาระเบิดไปกิน <laughs> แม่งดูเดือดชิบหายเลยฮะ คือใครอยากมีความมันนะเล่นเกมนี้ลุยแบบมันๆไปเลยนะฮะบู๊ไปเลยนะฮะแต่หมดซอมบี้นินจาไม่ไหวอะท่าน นี่รถถังก็ต้องเจอระเบิด รถถังก็ต้องเจอระเบิดขว้างไล่หลังไป นะฮะ ไปพวกเรา ผมก็ไม่รู้นะว่าฝั่งบ้านเราธงแดงธงอะไรแม่งมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ฝั่งเราน่าจะเป็นธงแดงนะของมันน่าจะเป็นธงฟ้า แต่เกี้เราไปอยู่ดงนั้นเลยนะดงศัตรูนะผม เฮ้ยรถถังอยู่ตรงนี้ เป็นไงยิงรถถัง มันยิงไม่เหมือนไม่ค่อยเข้าอ่ะ รีโหลดก่อนนะครับผม ก็ <laughs> เป็นว่าเนี่ยชักธงแล้วนะเราธงแดงนะครับผมยึดได้แล้ว เนี่ยดูเอาง่ายๆว่าเพื่อนเราเป็นสีแดงเนาะ มี RPG ยิงรถถังด้วยเอ้ยรถถัง ฝั่งเรานี่ว่า บางคนไม่กล้าออกไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินหน้าเลย ขอซูมยิงก่อน กระสุนจะหมดแล้วนะฮะเหลือนิดเดียว เฮ้ยมันโดดโหมันโดดขึ้นอันนี้ได้เลยว่ะ หลังคานะฮะ นู่นนู่นนู่นฮะกระสุนแล้วหมดแล้ว ประมาณนี้ครับท่านเนี่ยสำหรับเกมนี้ก็เอามาเล่นกันขำๆนะ custom level ก็มีนะเนี่ย ตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่เรานะ ก็ลองตั้งค่าดูแล้วแล้วกันนะฮะ ผมก็ไม่ได้ตั้งค่าผมก็เข้าไปต่อสู้เลยก็ ฝากไปด้วยเกมนี้ก็น่าเล่นมากๆนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะฮะ ก็น่าเล่นอยู่นะลองเล่นดูนะครับผมน่าสนุกดีนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่ สวัสดีครับ